ไปที่จุดแล้วก็ลาก ไปที่จุดแล้วก็ลาก โอ้โห ชอบอ่ะ นี่คือ สองจุดห้า Pro นะคะ เก่งมากนะ ได้ทั้งหมด สิบ ในฐานะที่ใช้ AI ค่ะ เราก็มีหลายขั้นตอนในการใช้อยู่เหมือนกัน บางทีต้องใช้ Sequence Prompt สองสาม อัน อย่างเช่นได้ paper มาก็มาสรุป paper สรุปปุ๊บ เอามาทำเป็นทบทวนวรรณกรรม เอามาลิงก์กับหัวข้อวิจัย แล้วก็ต้องเอาไปรวมกับ paper อื่นๆ เพื่อเขียนเป็นหัวข้อทบทวนวรรณกรรมหนึ่งหัวข้อค่ะ ดังนั้นนี่คือ Sequence Prompt ที่เราใช้ชีวิตเราจะดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าเรามี Automation จาก AI ที่ทำทุก Sequence ให้พร้อมๆกัน โดยที่ไม่ต้องใส่ prompt เลยค่ะ ใส่ครั้งเดียวแล้วที่เหลือมันไหลลื่น เออ น่าสนใจเลยใช่ไหม โดยเฉพาะเขาเพิ่งเปิดตัวมาเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนี้ค่ะ พระเอกของวันนี้แต้นแต้นไปติดตามดูกันเลยค่ะ วันนี้อาจารย์เนมี AI ตัวใหม่นะคะ ที่เขาเรียกว่าเป็น มินิแอป นะ หรือจริงๆก็เป็น Automation นี่แหละ เขาเรียกว่าเป็นคู่แข่งของ เอ็น เอ็กซ์ เอ็น เลยก็ได้ เพราะเคลมว่าใช้ง่ายใช้สะดวก เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งนั้นเป็นจริงหรือเปล่ากับ Google Opal ค่ะ เปิดตัวไปเมื่อ เจ็ด พฤศจิกายนนี้นะคะ ฮือฮาอยู่เหมือนกัน แต่หลายคนก็อาจจะยังงงว่า เอ๊ะ ฉันไปใช้อะไรตรงไหนดีค่ะ วันนี้อาจารย์ได้มาสาธิตให้ดูเลยนะคะ จะได้เห็นว่ามันง่าย มันใช้สะดวก แล้วจะเอาไปใช้ทำอะไรดี Google Opal มีประโยชน์แน่นอน เพราะมันทำงานซ้ำๆๆๆของเราได้ค่ะ อาจารย์ได้เคยแนะนำว่าเวลามีงานซ้ำๆนะคะ ทำบ่อยๆ เดิมเราต้องไปทำเป็น Gem ใน Gemini เป็นโปรเจกต์ใน ChatGPT หรือเป็นโปรเจกต์ใน Grok ค่ะ เพราะนั่นคือเครื่องอัตโนมัติที่ทำงานซ้ำๆให้เราได้ แต่ pattern มันยังไม่แน่นอน ทำไมเราต้องมี Automation ตัวนี้ Google Opal เพราะเราจะสร้าง pattern ที่มันแน่นอนในการทำงานซ้ำๆ ซึ่งจะเหนือไปกว่าพวก Gem พวกโปรเจกต์อีกค่ะ แล้วมันก็จะไหลลื่นไปด้วยโทเก้นของ Gemini ไงคะ เดี๋ยวลองมาดูกันเลยนะคะ เช่นเดิมอาจารย์เนจะสาธิตพร้อมสรุปให้ สอง นาทีสุดท้ายค่ะ Google ตัดสินใจเปิดตัว Google Opal ให้คนไทยได้ลองใช้กันค่ะ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะไปลองดูวิธีการสมัครกันเลยนะคะ Search หา Google Opal ได้ หรือจะพิมพ์คำว่า opal dot google แล้วก็ slash ได้เลยนะคะ ก็จะเข้ามาที่ landing page ของ Opal เนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวลองมาดูนะคะว่าหน้าตาเว็บของ Opal เป็นยังไงกันบ้างก่อนจะสมัครเนี่ยนะคะ เขาจะบอกเลยค่ะทุกคนสามารถเริ่มต้นจากศูนย์ได้เลย ไม่ว่าจะทำวิดีโอ ทำบล็อกโพสต์นะคะ ทำเอ่อ business plan นะ แล้วก็ Opal ก็ไหลลื่นด้วย Gemini ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะสำหรับ opal dot google ค่ะอ่าสนใจอยากใช้แล้วนะคะ สามารถเลือกการ sign in นะ หรือว่าเลือก try Opal ก็ได้ ซึ่งเดี๋ยวอาจารย์เนจะขอเลือกการ sign in นะคะ เพราะว่ามันเป็น Google อาจารย์เนมี Gmail อยู่ละ นี่ค่ะ อ่า ติ๊กติ๊กติ๊กให้เขาเข้าถึงนะคะ เพราะว่าอนาคตนะคะ อาจารย์นี้จะได้เอาไปทำในแง่ของอ่านอีเมลอะไรพวกนี้ได้ นี่เข้ามาถึงหน้าจอของ Opal แล้วค่ะนะเขาก็จะ welcome ว่าอยากจะได้อีเมลจากเขาไหมเราก็confirm ไปนะคะซึ่งในนี้นะคะจะมีในแง่ของ process ที่มีคนทำไว้แล้ว เรียกว่าเป็นมินิแอปที่คนทำไว้แล้วแล้วกันโดย Opal Team ไม่ว่าจะเป็นการลิงก์ Google Calendar การทำโซเชียลมีเดียโพสต์นะคะ การทำ YouTube การทำวิดีโอเดี๋ยวพวกนี้ แต่วันนี้จะมาสาธิตให้ดูที่เกี่ยวข้องกับการสอนการวิจัยค่ะ นั่นคือการสรุป paper เดี๋ยวลองมาดูกันเลยนะคะนะการเข้า Google Opal ไม่ยากเลยค่ะ ถ้าใครดู Notebook แอล เอ็ม ของอาจารย์นี้แล้วนะคะ ก็คล้ายๆกัน Input Process Output นะคะ ดังนั้นจะเริ่มต้นจาก Create New ค่ะ พอเราติ๊ก Create New นะคะ จะเข้ามาที่หน้าจอนี้ค่ะนะเป็นหน้าจอที่สร้างนะคะแอปของ Opal มีอยู่ สอง วิธีนะคะ คือเราจะใช้เมนูด้านบนนะคะ ซึ่งเดี๋ยวอาจารย์นี้จะสาธิตวิธีmanual ก่อนใช้เมนูด้านบนมาประกอบกันนะคะ แบบเป็น flow นะ หรือจะสั่ง Auto Prompt ด้านล่างเลยว่าฉันอยากได้อะไร ฉันอยากจะสร้างอะไร เดี๋ยวอาจารย์นี้สาธิตแบบด้านบนก่อน เป้าหมายของเนเองนะคะ คืออยากจะเอาหนึ่ง paper มาทำทำเป็นอะไรได้บ้างทำเป็น quiz ให้นักศึกษานะคะ จาก paper นี้นะคะ เพราะเป็น paper เรื่องการวิจัยแบบพหุวิธี จะเอามาสอนนักศึกษาปริญญาโท จะเอามาทำเป็นโครงร่างสไลด์ด้วยที่มาเป็นโครงในการสอน แล้วก็อีกจะเอามาทำเป็นบล็อกโพสต์ด้วยทำสามอย่างในเวลาเดียวกัน อะไรจะมีประสิทธิภาพขนาดนี้เนี่ย เริ่มจาก user input ก่อนค่ะ ติ๊กปุ๊บ ติ๊กปุ๊บจะมีกล่องขึ้นทันทีเลยค่ะ user input นั่นคือ input ที่เราจะให้นะคะ ซึ่งอาจารย์เนี้ยจะให้เป็น paper อยู่แล้ว หน้าจอฝั่งขวานะคะ มันจะมี preview console step อะไรอย่างเงี้ยนะคะธีมนะเราเอาไว้ก่อน generate ค่ะ คือให้ AI ทำอะไร เมื่อกี้ input แล้วนะ อันนี้คือ process นะคะ ซึ่งแน่นอนนี่ให้ทำถึง สาม อย่าง เอามาเลย สาม กล่อง นี่ก็จะใส่ prompt ไปทีละกล่องค่ะ กล่องแรกนะคะ ให้ทำ quiz นะคะ อาจารย์นี่เป็นคนชอบ สองจุดห้า Pro ก็เลือกตรงนี้เลยค่ะ ให้เป็น สองจุดห้า Pro เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็จะใส่ prompt เข้าไปค่ะ ก็อาจารย์นี่ก็บอกว่าจากเนื้อหาที่ได้รับนะคะ สร้างแบบทดสอบปรนัย multiple choice สิบ ข้อ พร้อมเฉลยตาม Bloom Taxonomy สำหรับนักศึกษาปริญญาโทค่ะนะคะ เดี๋ยวสมาชิกนะคะ เช่นเดิม เดี๋ยวอาจารย์นี้ให้ตัว prompt ทั้งหมดเลย แล้วก็รวมถึงแชร์แอปอันนี้ให้ด้วย อ่ะ เสร็จแล้วนะไม่ต้องเซฟไม่ต้องอะไรเลยค่ะเห็นไหมคะพอคลิกออกมาข้างนอก นอก output นะคะ มันก็จะไปขึ้นนะคะ ตัว prompt ก็จะขึ้นไว้ตรงนี้เลยว่าเป็น prompt create quiz ค่ะ อันที่สองค่ะ อาจารย์นี้ให้ทำโครงร่างสไลด์ อันนี้ใช้ สองจุดห้า Flash ก็พอมั้งคะ เพราะว่าเอาเนื้อหามาทำนี่นะคะ จากเนื้อหาที่ได้รับนะคะ จงสร้างโครงสร้างสไลด์นะคะ ยี่สิบ สไลด์ โดยใช้ภาษาวิชาการนะคะ แนะนำรูปประกอบให้อาจารย์นี้ได้เนาะอะไรจะให้ สองจุดห้า Pro ก็ได้อะเห็นไหมคะ เรามีสิทธิ์เลือกได้ ซึ่งในเมนูนี้นะคะ ก็จะมีตั้งแต่นะ Gemini สองจุดห้า Flash สองจุดห้า Pro นะคะ หรือว่าวางแผนแล้วก็ทำ complex task ด้วย สองจุดห้า Flash Deep Research สองจุดห้า Flash สร้างภาพด้วย Imagen โฟร์ นะคะ หรือสร้างภาพด้วย Gemini สองจุดห้า Flash Audio แอล เอ็ม นะคะ คือเปลี่ยนมาเป็นเสียง ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดู Notebook แอล เอ็ม อาจารย์เนะจะมีเรื่องของการทำเป็นเสียงใน Notebook แอล เอ็ม ก็คือเอามาฝังไว้ตรงนี้ด้วย แล้วก็รวมถึง Veo ค่ะ สร้างวิดีโอ ซึ่งเดิมจะอยู่ใน Gemini Relay ทู ก็คือว่าสร้างเพลงจาก text นะ เสร็จแล้วปุ๊บไป prompt ที่ สาม เลยเห็นไหมเร็วมาก อาจารย์นี่บอกแล้ว สองสาม นาทีทำเสร็จถ้าแบบ manual นะ แต่ถ้าเดี๋ยวดูแบบที่มัน auto เลยอ่ะ โอ้โหหนึ่งนาทีเสร็จค่ะอาจารย์นี้ได้บล็อกโพสต์นะ ยาวพันคำ ใช้ภาษาทางการที่เข้าใจง่ายนะคะ มีหัวข้อย่อยกับ bullet point แค่นี้เองสั่งง่ายๆเลย input process output ดังนั้น output ก็ออกมาค่ะ เป็นกล่องตามนี้เลยนะไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นแล้วทุกคน output ออกมา จะเอา output เดียวรวมกันก็ได้ หรือจะแยก สาม output ก็ได้อันนี้แล้วแต่เราค่ะ อาจารย์ได้แยกมา สาม output เนาะให้แยกต่างแตกต่างกันค่ะวิธีลากแหมมันเหมือน Amos เลย <laughs> ไปที่ปุ่มเล็กๆตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ แล้วเราก็กดลากไปแค่นี้เอง ไปที่จุดแล้วก็ลาก ไปที่จุดแล้วก็ลาก มันยังเป็นเส้นประอยู่นั่นคือข้อมูลยังไม่ไหล เดี๋ยวพอข้อมูลไหลปุ๊บมันจะเปลี่ยนเป็นเส้นทึบค่ะ มาคลิกที่ input เสร็จปุ๊บนะคะ ตรงหน้าจอนะคะ user input นะคะ มันก็จะมี preview console step แล้วก็ theme นะคะ preview ก็คือหน้าปกแอปนะคะ ซึ่งเดี๋ยวอาจารย์นี้จะสอนวิธีการตกแต่งหน้าปกแอปด้วย ก็คือตัวนี้จะกลายเป็นมินิแอปแล้วนะคะ ก็คือแอปที่มันทำงานง่ายๆ ที่เราทำบ่อยๆ แล้วก็ console นะคะคือการไหลนะคะ สีเหลืองคือ input สีฟ้าคือ process นะคะ สีเขียวคือ output เราจะเห็นคร่าวๆตรงนี้นะนะคะ มาที่ step นะคะ step ก็คือบอกว่าตอนนี้มันอยู่ step ไหน แล้วก็ธีมก็คือเดี๋ยวเราจะเลือกมาตกแต่ง อันนี้คือ paper summary quiz rock อ่ะจะในเขียนไว้อย่างนี้นะนะคะเสร็จแล้วปุ๊บนะคะ เราก็ตั้งธีมกดไม้เท้าคทาเนี่ยค่ะเพื่อให้ได้รูปสวยๆ ซึ่งมันจะกลายเป็นหน้าปกนี่ค่ะ นี่คือรูปที่เขาเลือกให้นะคะดูเป็นอะไรก็ไม่รู้เนาะ <laughs> random มาอีกอันนึงแล้วกันกด random ตรงนี้นะคะ อยากได้ปกสวยๆอ่ะเปลี่ยนใหม่ละโอเคค่ะซึ่งอันนี้สามารถอัปโหลดขึ้นไปได้อีกนะคะสามารถเซฟเก็บไว้ได้ เสร็จปุ๊บเราก็ได้ธีมมาละแล้วกดอัปโหลดไปเลยนะคะ มันจะกลายเป็นสิ่งที่เราเลือกละ แล้วก็กด rename ตรงนี้ได้เลยค่ะ เปลี่ยนชื่อให้ตามที่เราชอบ เสร็จปุ๊บนะคะ อาจารย์นี้จะเริ่มใส่ input แล้ว input นะคะมาที่ advanced setting ด้านล่างเลยค่ะ มันจะขึ้นมาว่า input type ค่ะอ่า any ก็คือแบบไหนก็ได้ input type สามารถใส่ได้ทั้งเสียง ภาพ text อัปโหลดไฟล์ขึ้น แล้วก็วิดีโอก็ได้ค่ะ ซอสที่เราใช้ในการทำ quiz ทำสไลด์ แล้วก็ทำบล็อกค่ะ ว่างานเราเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นงานสอนงานทำข้อสอบ แล้วก็งานโปรโมทเนื้อหาของเรา ตัวแอปตัวนี้ครบครบเครื่องสำหรับงานที่อาจารย์นี้ทำประจำอยู่แล้ว และปกติอ่ะชอบไม่ได้ทำด้วยซ้ำอย่างบล็อกอะค่ะ
Uh-oh.
เปิดบล็อกไว้ก็ไม่มีเวลาทำ
Ooh.
ดังนั้นต่อไปหนึ่ง input อาจารย์นี้ได้สามงานเลย ไม่ต้องอ้างแล้วว่าไม่มีเวลา ใช้ Opal ทำให้ได้เลยนะคะ และรวมถึงได้blog post อีกด้วยนะคะ อาจารย์นี่ขออัปโหลดขึ้น อาจารย์นี่กด start ค่ะ มันจะเริ่มในการ run แล้วค่ะ เมื่อกี้เราเลือก any type ไว้นะคะ ก็คือเป็น type ไหนก็ได้ เราก็มาที่เครื่องหมายบวกค่ะ เครื่องหมายบวก มันก็จะปรากฏว่าเราเลือกได้หมดนะคะ อาจารย์นี้เลือกโหลดอันแรกก่อนเลยค่ะ อัปโหลดจาก device ก่อนค่ะ ตรงนี้อาจารย์นี้จะเอาไฟล์นะคะ การวิจัยแบบ mixed method มาใส่ อาจารย์นี้ก็ add ไปเลย นี่คือ paper mixed method ของอาจารย์นี้ ซึ่งเนื้อหาเป็นภาษาไทย คลิก submit ได้เลยค่ะ กระบวนการก็จะเริ่มขึ้นแล้วนะ ซึ่ง prompt ทั้งหมดเป็นภาษาไทยนะคะ output ทั้งหมดก็จะเป็นภาษา เริ่มไป process ละค่ะ ตัวลูกศรเป็นเป็นสีดำละ ใช้เวลาอยู่ประมาณแค่ สองถึงสาม นาทีก็เสร็จแล้ว อาจารย์นี้ได้ สาม อย่างที่อยากได้นะปลื้มปิ่มกับมันมาก ในแง่ของ quiz สไลด์นะคะ แล้วก็บล็อก ซึ่งตอนนี้เขากำลังทำสไลด์อยู่ เป็นสีทึบหมดแล้วค่ะ นั่นคือเสร็จแล้ว หน้าจอหน้าแรกนะคะ จะเป็น preview ค่ะ ให้เราดูค่ะ ซึ่งสามารถแชร์ output ไปได้ มาที่หน้าคอนโซลค่ะ คอนโซลเนี่ยจะเห็นอย่างที่บอกมันจะเห็น step ต่างๆนะคะ ดังนั้นจะเห็นตั้งแต่ตอน generate quiz นะคะ นี่คือ output ที่ได้ สามารถ copy ไปได้ ตอนนี้มีเฉลยให้ด้วยครบหมดนะคะ สิบ ข้อ แล้วก็ generate slide นะคะนี่โครงร่างสไลด์ แนะนำรูปประกอบให้อาจารย์เนะด้วย วิจัยเชิงคุณภาพนะคะ ก็หารูปการสนทนากลุ่มมา วิจัยเชิงปริมาณนะคะ ก็หารูปกราฟแท่งแผนภูมิวงกลม สัญลักษณ์สถิติมา โอ้โห ชอบอ่ะ นี่คือ สองจุดห้า Pro นะคะ เก่งมากนะ ได้ทั้งหมด สิบเก้า สไลด์ มาที่blog post นะ อันนี้จะเห็นแต่ preview ละนะคะ ก็สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะ อาจารย์นี้ก็ชอบตรงที่ว่าเขามี reference แบบ เอ พี เอ ติดมาให้อาจารย์นี้ด้วย ก็สามารถพร้อมในการทำบล็อกได้เลย step นะคะ ก็ไม่มีอะไร ตอนนี้จบแล้ว step ก็ว่างเปล่าธีมก็คืออันที่เราคิดไว้แล้วนะคะ ว่าเราจะเอาสีไหนหน้าปกเป็นยังไง ซึ่งเดี๋ยวตอนอาจารย์นี้แชร์แอปนะคะ มันก็จะไปในหน้าจอแบบนี้นะก็สามารถ Public Opal ได้เดี๋ยวซึ่งเดี๋ยวจะทิ้ง Opal ไว้ให้สำหรับสมาชิกนี่นะคะ นี่คือนี่คือลิงก์ Opal ที่แชร์ได้ นี่ก็ว่าง่ายแล้วนะ เดี๋ยวมาดูง่ายกว่านี้มีอีกไหม ง่ายกว่านี้ งานเดียวกับที่เมื่อกี้อาจารย์ได้อยากทำเลย เราก็เข้าไปที่ create new Opal นะคะ แทนที่อาจารย์นี้จะไปใช้ข้างบนนะคะ input process output เนาะนะคะ อาจารย์นี้จะมาใช้ข้างล่าง ดังนั้นจะไม่ต่อกล่องด้วยตัวเองละ อยากได้ง่ายกว่านี้ เขียนแค่นี้เองสรุปเอกสาร เป็น quiz โครงร่างสไลด์ แล้วก็เป็น blog post ค่ะ เขียนแค่นี้เลยทุกคนไม่อยากจะบอกใคร บรรทัดเดียว สิบห้า วินาที แล้วกด run ค่ะ นี่แหละการกด run มาแล้วร้องเพลงจบหนึ่งประโยค
Wow.
นี่ค่ะ สิ่งที่อาจารย์ได้ทำเมื่อกี้มาอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ เห็นไหมคะ input process Output มี prompt ให้เรียบร้อย แถมมีธีมให้เราด้วยนะคะ เราก็จะแค่ไปแก้ชื่ออย่างเดียว อ่ะเดี๋ยวอาจารย์เนจะไปดูแต่ละอันนะคะ อันนี้คือ source document เนาะ ไปดูที่อันแรก quiz ค่ะ เขียน prompt ได้ยาว เขียน prompt ได้ละเอียดมากค่ะ อย่างนั้นเดี๋ยวอาจารย์เนจะแก้ไขสักนิดหนึ่ง เนื่องจากนะเนื้อหาเป็นภาษาไทยค่ะ ถึงแม้ว่า prompt เป็นภาษาอังกฤษก็มีแนวโน้มที่จะออกมาเป็น multiple choice ภาษาไทย แต่ว่าอาจารย์นี้ก็อยากใส่ให้มัน specific มากขึ้น เติมคำว่า สิบ ข้อลงไปที่ multiple choice แล้วก็เติมคำว่าให้มันทำเป็นภาษาไทยไว้ เขียน prompt ไทยปนอังกฤษไม่มีปัญหาเลย บอกไปเลยว่าสำหรับนักศึกษาปริญญาโท เราอยู่กับ prompt AI มานานจนรู้ว่า AI ความทำงานด้วย แอล แอล เอ็ม เก่งเรื่องภาษา ใส่ สอง ภาษา สาม ภาษาไม่มีปัญหาเลย พิมพ์ผิดนิดหน่อยอ่านได้ มาที่ตัว Presentation อ่ะอาจารย์นี้ไม่แก้ไขอะไร มาที่ตัว blog post บ้างค่ะ ก็อยากขอเพิ่มให้เป็นภาษาไทยนะคะ make sure ว่าได้ภาษาไทยมาแน่นอนเท่านั้นเอง แล้วก็เพิ่มโทนภาษาสักนิดนึง คนอ่านเป็นคนทั่วไปที่ติดตามอาจารย์เนะนะคะ ดังนั้นไม่จำเป็นต้องใช้ภาษาแบบเป็นวิชาการมาก ก็พิมพ์เพิ่มเข้าไปใน prompt ค่ะนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บ output นะคะ ก็มีทั้ง สาม อย่างเลยจำที่อาจารย์เนะบอกได้ไหมคะ อยู่ในกล่องเดียวกันก็ได้ สิ่งหนึ่งค่ะ ตรงนี้ ตรงนี้เขาตั้งเป็นเว็บเพจนะคะ ดังนั้นตัวรีวิวมันจะออกมาหน้าตาเหมือนเว็บเพจ เสร็จปุ๊บก็มาที่ช่อง preview เลยค่ะ เช่นเดิม กดเครื่องหมายบวกเลยค่ะ เพื่อเริ่ม run แล้วก็อัปโหลดจาก device นะคะ เลือก paper เดิมเลยค่ะ กด Open มา ซึ่งเห็นไหมคะ paper เป็นภาษาไทยเป็นหลักเลย แล้วก็กด run เลยค่ะนะกระบวนการนี้จะคล้ายกับเมื่อกี้เลยที่เราสร้างเองค่ะ เขาก็จะ thinking แล้วเขาก็จะ run ไปเรื่อยๆ สร้างทีละอย่างนะใช้เวลาใกล้เคียงกัน แต่ prompt เขาเขียนดีกว่าเราเยอะ นะเราไปปรับปรุงของเขาง่ายกว่านะคะ generate ตัวโครงร่างสไลด์แล้วค่ะ แล้วก็ generate web page ออกมาเป็น result นะคะ จะสังเกตถ้าเมื่อกี้เราไม่อยากได้เว็บเพจเราต้องไปแก้ตรงตำแหน่งที่อาจารย์ได้ชี้ เพราะเขาจะ auto มาเป็นเว็บเพจค่ะ แต่ก็เราก็ยังทำอะไรกับเขาได้เหมือนเดิมนะคะ ยัง copy ไปได้เหมือนเดิม เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ตรงรีวิวจะมีลักษณะคล้ายๆกับเป็นหน้าเว็บ ซึ่งเขาตั้งไว้เป็น default ถ้าเราสั่งให้มัน run แบบ auto ก็ไม่ไม่ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ เราก็ยังแชร์ output เราก็ยังดาวน์โหลดได้ตามปกติ หน้าคอนโซลเช่นเดิมค่ะ ก็จะไล่ไปทีละอันเลยค่ะ สิ่งที่สร้างได้ตอนช่วง generate มีอะไรบ้าง แล้วก็step ก็เสร็จหมดแล้ว แล้วก็ธีมนะคะ เช่นเดิมธีมก็ปรับแต่งได้เหมือนเดิม เดี๋ยวอาจารย์เนแชร์แอปอันนี้ไว้ให้สำหรับสมาชิกด้วยค่ะ เป็นแอปของ Opal แบบที่รันแบบ auto รับได้ที่ description ได้เลยนะคะ สรุปการใช้ Google Opal ค่ะ อาจารย์เนชอบตรงที่ว่าหน้าจอมันใช้ง่ายเข้าใจง่ายนะคะ แล้วก็สามารถเลือกลากกล่องไว้หรือจะใส่ prompt auto prompt ได้เลยนะ ให้มันทำงานสร้างกล่องให้เราได้เลย แล้วก็เราสามารถ Public Opal แชร์ให้คนอื่นได้ ควรใช้เมื่อไหร่ อาจารย์เรียกว่านี่เป็นคำถามสำคัญค่ะ เราควรจะใช้มันเมื่อไหร่ดี นะคะ อาจารย์แนะนำสำหรับงานที่มันซ้ำๆนะคะ เรามี pattern ในการทำงานซ้ำๆ อย่างเช่นการออกข้อสอบ การทำสไลด์เตรียมสอนนะคะ การเขียนตอบอีเมล การทำ Google Calendar ทำ YouTube Description นะคะ การทำคอนเทนต์บนโซเชียลมีเดีย เป็นงานซ้ำๆ เอาอย่างนี้ งานไหนที่เคยทำเป็น gen ทำเป็นโปรเจกต์ มีผู้ช่วยอัจฉริยะเนี่ย ก็เอามาทำเป็น Opal ค่ะ ดีกว่าเพราะอะไร มันเห็น process แบบเป็นขั้นเป็นตอน หนึ่ง มินิแอปนะคะ มันได้หลาย output นะ ดังนั้นมันประหยัดเวลามากกว่า ข้อเสียอื่นนะคะ เนื่องจาก เอ็น เอ็กซ์ เอ็น เนี่ยมันลิงก์ได้หลายแพลตฟอร์มเนาะนะคะ ลิงก์กับ Google Doc Google Sheet ลิงก์กับ ไลน์ แอป ลิงก์กับได้ทุกอย่างนะคะ แต่สำหรับเอ่อ Google Opal อาจารย์ยังไม่เห็นการลิงก์ ถ้าใครเจอการลิงก์นะคะ ที่ออกไปนอกนิเวศของ Google นะคะ ก็บอกมาด้วยนะคะ เพราะว่า Make หรือ เอ็น เอ็กซ์ เอ็น เนี่ยเขาลิงก์ได้เยอะจริงๆ เป็นไงคะ ชอบไหมคะ อันนี้ถือเป็นน้ำจิ้มนะ มารีวิว Google Opal ให้พวกเราได้คันมือคันไม้แล้วรีบไปใช้ค่ะ ทุกคนสามารถใช้ได้นะคะ เพราะว่าเขาเปิดสิทธิ์ให้กับทุกคนเลย ถ้าเป็น Gemini Free Account มีสิทธิ์ใช้ Google Opal ได้เหมือนกับ Pro Account ค่ะ ความแตกต่างอยู่ที่ตัว แอล แอล เอ็ม ค่ะ Gemini แบบ Free Account นะคะ ตัว แอล แอล เอ็ม ก็จะมีกระบวนการคิดที่อาจจะซับซ้อนน้อยกว่า มี Context Window ต่ำกว่านะคะ มีโทเก้นจำกัดกว่านะ ดังนั้นถ้าไปทำ Google Opal ในกระบวนการที่ซับซ้อนมาก อาจจะทำได้ไม่ดี แต่ถ้าเป็น Pro Account แน่นอนค่ะ ให้ให้โทเก้นเยอะกว่า Context Window เยอะกว่า มีสิทธิ์ในการใช้ Gemini สองจุดห้า Pro มากกว่านะคะ ดังนั้นก็สามารถทำงานที่มันซับซ้อนนะคะ สามารถทำงานสร้างสรรค์ งานที่มันมีหลายขั้นตอนได้ดีมากกว่าค่ะ แต่ทั้งสอง Account สามารถเข้าถึง Google Opal ได้นะตอนนี้อยากให้ลองรีบใช้นะคะ แล้วข้อสังเกตคือถึงแม้อาจจะเล่น Pro Account นะคะ ก็ไม่ยังไม่สามารถใช้ Deep Research สองจุดห้า Pro บน Opal ได้ ยังต้องเป็น Deep Research สองจุดห้า Flash ค่ะ แต่ทุกอย่างอย่างอื่นใช้ได้เหมือนบน Gemini โดยสรุปก็คือว่าเรามีตัว AI Flow ที่เป็นของ Google ที่ช่วยทำให้งานที่มันเป็น standard ของเรา งานซ้ำๆของเราสามารถทำได้อย่างมีมาตรฐานมากขึ้น เปรียบเหมือนมีโต๊ะในโรงงานนะคะ ที่ไปโต๊ะหนึ่งนะคะ ไปหั่น โต๊ะสองไปลวก โต๊ะที่สามนะคะ ไปปรุง แล้วโต๊ะที่สี่เอาไปใส่ห่อส่งให้ลูกค้าเนี่ย เรามีโต๊ะมาตรฐานแบบนี้เลยนะคะ สามารถทำ input process output ได้เลย ก็ทำให้งานเราง่ายและสะดวกขึ้นค่ะ เป็นไงคะ ชอบไหมคะ ถ้าชอบนะ อย่าลืม อย่างที่ขอทุกทีค่ะ กดไลค์ให้อาจารย์เนะหน่อย เปรียบเหมือนการกด love กันนะคะ ว่ารักๆกันอยู่ กดแชร์ไปค่ะ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ และที่สำคัญนะคะ อาจารย์เนะมาไม่ได้ไม่สม่ำเสมอค่ะ ต้องขอก่อนทุกทีเลยนะคะ อย่าลืมค่ะ กดติดตามพร้อมสั่นกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊ง เราจะได้เจอกันค่ะ เวลาที่มีคลิปใหม่มา ยิ่งช่วงนี้ AI มีการอัปเดตอยู่เรื่อยๆค่ะ อาจารย์เนะก็อยากจะมาเจอกับพวกเราอยู่เรื่อยๆนะคะ มีเวลาเมื่อไหร่ก็รีบทำทันที แล้วก็ถ้าอยากใกล้ชิดกันมากกว่านี้ รับของขวัญพิเศษของอาจารย์เนะ ซึ่งตอนนี้กำลังจะเตรียมแจกบอทในการวิจัยนะคะ ก็มาสมัครค่ะ เป็นสมาชิกครอบครัวเดียวกัน เป็นสมาชิกช่อง แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ไปลองใช้ Google Opal ให้สนุก แล้วถ้ามีอะไรแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ ก็คอมเมนต์กันมา แล้วถ้าใครที่อยากรู้เกี่ยวกับเรื่อง Notebook แอล เอ็ม ก็คลิกได้ที่วิดีโอนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องการใช้ Answers ในการทบทวนวรรณกรรม ก็คลิกที่วิดีโอนี้ได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันนะคะคลิปหน้า เดี๋ยวต้องมาอย่างแน่นอน